พวกคุณเคยถามเขาไหมว่าเขาเต็มใจหรือเปล่า เคยถามเขาไหม ว่าถ้าให้เขาเลือก ระหว่างมีโอกาสได้ทำงาน กับนอนอดตายอยู่ที่บ้านเขาจะเลือกอะไร พวกคุณมันไม่เคยลำบากไง คุณไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าคนจนที่มันไม่มีต้นทุนชีวิตเนี่ยกว่าจะลืมตาอ้าปากได้นี่มันสาหัสแค่ไหน ทำดีไม่ได้ดีเลย ทำถูกก็ถูกมองว่าผิด ผมเสียสละตัวเองนะเพื่อที่จะช่วยคนที่มันไม่มีอันจะกินน่ะ พวกคุณคิดว่ามันง่าย ชีวิตพวกคุณมันสบายไง พวกคุณไม่มีวันเข้าใจคนจนหรอก ไม่มีทางรู้หรอกว่าคนจนที่เวลามันไม่มีกินนี่มันรู้สึกยังไง พวกมึงก็ได้แต่นั่งบ่นนั่งด่าพวกกูเนี่ยว่าไม่ทำมาหากิน ก็นี่ไง นี่ไงวิธีการทำมาหากินของพวกกูไง พวกกูทำจนตัวตายอ่ะแล้วกูผิดอะไรวะ ผู้หญิงพวกนั้น มันขายตัวแล้วมันได้เงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อแม่มัน พอหมดสภาพแล้วมันยังขายชิ้นส่วนได้เลยอ่ะ มึงรู้ไหมว่าทำเงินได้แค่ไหน รู้ไหมว่ามันช่วยชีวิตคนได้อีกกี่ชีวิตอ่ะ นี่ต่างหากเว้ย นี่คือการเสียสละที่แท้จริง พวกมึงไม่มีทางเข้าใจหรอกโลกนี้ไม่ยุติธรรม